สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปการให้แนวทางจากทางเพจท้องฟ้าสีทองอยู่ในขณะนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปและหาแนวทางมาให้กับ FC ทุกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับชุดนี้เป็นชุดสปปลาววันที่ 5 สิงหานะครับ เป็นชุด 4 ตัวนะครับ ก็เน้นไว้ให้เท่านั้นนะครับ ทั้งล่างและบนไม่แน่นะครับ บนอาจจะมาล่างและล่างอาจจะมาบนไม่แน่นะครับ อะไรก็เป็นไปได้ทางนั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ชุดบนก็มาทั้ง 40 และ 05 ในชุดเดียวกันนะครับมันเราเพียงแต่ทำแค่เป็นแนวทางแยกออกมาให้ FC เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ติดตามชมคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วล่างก็ได้ 56 นะครับ แต่คลิปนี้ 56 ไม่เข้ามาอยู่ในชุดล่างนะครับ ชุดนี้ชุดล่างก็เราก็จะเน้นให้ที่ 2 นะครับ 24 25 และ 26 นะครับสำหรับชุดบนที่เราให้ไว้ชุดที่แล้วนะครับ ชุดที่แล้วก็จะได้ 67 และ 68 นะครับ ก็ยังเน้นให้ตัวเก่านะครับ 67 และ 68 เป็นเพียงแต่การคาดเดาเท่านั้นนะครับว่าจะมานะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบชุดที่เราเน้นไว้ให้นะครับ ก็จะไปดูชุดอื่นที่เราวงไว้ให้ที่เราไม่ได้วงนะครับ ไม่ใช่ที่เราวงที่เราวงอาจจะไม่มานะครับ ก็ไปดูชุดอื่นด้วยนะครับ อันนี้สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็เน้นไว้ให้นะครับ 6776 และ 6886 นะครับ ส่วนชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็จะได้ 65 นะครับ แล้วแต่นะครับ FC ชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับ เราเพียงแต่ทำเป็นแนวทางให้ทุกๆท่านได้รับชมเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูแล้วถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าคลิปว่าคลิปนี้ใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่เพจท้องฟ้าสีทองทำให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ